บทเรียนที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอาคารอยู่อาศัยค่ะ ข้อกำหนดที่ละเลยไม่ได้ของอาคารอยู่อาศัยนะคะ ก็คือที่ว่างรอบอาคารค่ะ จะต้องมีที่ว่างที่ปราศจากสิ่งก่อสร้างปกคลุมเนี่ยอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ชั้นใดชั้นหนึ่งที่มากที่สุดเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาพิจารณาในเรื่องของระยะล่นของแนวอาคารนะคะ สิ่งที่เราจะต้องระลึกไว้นะคะ เป็นอย่างแรกเลยก็คือว่าในการก่อสร้างหรือว่าดัดแปลงอาคารของเราที่จะออกแบบขึ้นมานะคะ จะต้องไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ล้ำเข้าไปในที่สาธารณะค่ะ สำหรับแนวระยะล่นด้านหน้าอาคารนะคะ ปัจจัยที่เราจะนำมาวิเคราะห์นั้นนะคะ นั่นก็คือความกว้างถนนค่ะ ความกว้างถนนจะบอกบอกถึงระยะล่นที่เราจะต้องใช้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถนนสาธารณะมีความกว้างน้อยกว่า หก เมตรนะคะ ระยะถอยร่นอาคารจากกึ่งกลางถนนอย่างน้อย สาม เมตรนะคะ แต่ถ้าถนนมีความกว้างน้อยกว่า สิบ เมตร ระยะถอยร่นอาคารนะคะ จากกึ่งกลางถนนอย่างน้อย หก เมตรค่ะ ถ้าถนนกว้างตั้งแต่ สิบ เมตรขึ้นไปแต่ยังไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะคะ ระยะถอยร่นของอาคารจากเขตแนวที่ดินเป็น หนึ่งในสิบ ของความกว้างถนนค่ะ ถนนสาธารณะนะคะ ถ้ามีความกว้างตั้งแต่ ยี่สิบ เมตรขึ้นไป ระยะถอยร่นอาคารจากเขตที่ดินอย่างน้อย สอง เมตรค่ะ ส่วนใหญ่จะเว้นระยะร่นจากเขตที่ดินของตนเองในด้านหน้าอาคาร ส่วนใหญ่จะเป็น สอง เมตรนะคะ ที่กล่าวมานะคะ ก็จะเป็นระยะร่นที่เราเว้นจากด้านหน้าอาคารนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงระยะร่นที่เว้นจากด้านข้างอาคารค่ะ ระยะร่นที่อยู่ทางด้านข้างอาคารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเพื่อนบ้านนะคะ ในการออกกฎหมายควบคุมอาคาร การเว้นระยะโดยรอบอาคารนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของความปลอดภัยในการดับเพลิงต่างๆแล้ว ก็จะมีในเรื่องของการป้องกันการขัดแย้งจากเพื่อนบ้านด้วยค่ะ สำหรับอาคารอยู่อาศัยนะคะ ระยะร่นจากแนวเขตที่ดินถึงแนวอาคารนะคะ สามารถเว้นระยะได้ สอง เมตรนะคะ ในระยะ สอง เมตรนี้จะเป็นตำแหน่งที่สามารถเปิดหน้าต่าง ช่องลม หรือช่องเปิดอาคารได้นะคะ จะมีข้อกฎหมายข้อหนึ่งนะคะ ระบุไว้ว่า อาคารบ้านพักอาศัยเนี่ยด้านข้างนะคะ สามารถเว้นห่างจากเขตที่ดินได้ ห้าสิบ เมตร โดยที่เจ้าของที่ดินข้างเคียงไม่ต้องเซ็นรับรองในการประกอบการขออนุญาตนะคะ แต่ว่าระยะ ห้าสิบ เมตรนะคะ จะต้องเป็นแนวกำแพงทั้งหมดและเป็นตำแหน่งที่ไม่สามารถที่จะเปิดช่องเปิดหน้าต่างหรือช่องลมได้เลยนะคะ จะมีวัสดุหนึ่งที่เรียกว่าบล็อกแก้วนะคะ มีหลายคนเข้าใจผิดกันนะคะว่าสามารถติดตั้งได้นะคะ แต่จริงๆแล้วบล็อกแก้วถือว่าเป็นวัสดุโปร่งใสนะคะ นับเป็นช่องเปิดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะของการเว้นระยะเพียง ห้าสิบ เซนที่ต้องเป็นกำแพงทึบนี้ไม่สามารถที่จะติดตั้งบล็อกแก้วได้นะคะ มีข้อกฎหมายเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อนะคะ ในเรื่องของการสร้างอาคารที่ชิดเขตที่ดินค่ะ เราสามารถที่จะสร้างอาคารชิดเขตที่ดินได้ก็ต่อเมื่อมีการเซ็นยินยอมของที่ดินข้างเคียงนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิดช่องเปิดใดๆได้เลยนะคะ คราวนี้จะสังเกตเห็นว่ามีข้อกฎหมายสามตัวที่เว้น สอง เมตรบ้าง ห้าสิบ เซนบ้าง หรือชิดเขตอาคารได้เลย แต่จริงๆแล้วเรากลับมาย้อนดูข้อกฎหมายที่ตั้งแต่ข้อแรกนะคะ ก็คือพื้นที่ว่างอาคารไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างอาคารได้ชิดเขตที่ดินของเราได้ทั้งสามด้านนะคะ เพราะว่าพื้นที่ว่างจะเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เรามาดูระดับพื้นชั้นล่างนะคะ ถ้าพื้นชั้นล่างของอาคารทำด้วยไม้ ระดับพื้นชั้นล่างสูงกว่าระดับที่ปลูกสร้างนะคะ อย่างน้อย เก้าสิบ เซนค่ะ แต่ถ้าพื้นอาคารทำด้วยคอนกรีต อิฐ หรือหินนะคะ สามารถที่จะยกสูงกว่าระดับถนนอย่างน้อย สามสิบ เซนได้เลยค่ะ แต่ถ้าบ้านของเราไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะ ก็สามารถที่จะยกพื้นได้แค่ สิบ เซนก็ได้ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าในเรื่องของระดับพื้นนะคะ ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่สำหรับงานก่อสร้างอาคารที่เป็นพักอาศัยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยากยกพื้นอาคารขึ้นสูงกว่าระดับดินอยู่แล้ว เนื่องจากฝุ่นเข้าบ้านบ้าง หรือการยกระดับเพื่อไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านหรือป้องกันแมลงเป็นต้นนะคะ ขนาดตัวอาคารที่ใช้เพื่อการอยู่อาศัยนะคะ ต้องมีพื้นที่ภายในอาคารอย่างน้อย ยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ความกว้างของห้องนอนนะคะ จะต้องไม่น้อยกว่า สองเมตรห้าสิบ เซนค่ะ หรือต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า แปด ตารางเมตรนะคะ และหากในบ้านนะคะ มีห้องครัว ห้องครัวที่อยู่ติดกับห้องนอนหรือห้องน้ำนะคะ ห้ามมีประตูหน้าต่างหรือช่องลมด้านใดด้านหนึ่งที่ติดกับห้องครัวเด็ดขาดนะคะ สิ่งที่สำคัญแล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือระเบียงค่ะ ระเบียงนะคะจะต้องมีความกว้างอย่างน้อย หนึ่ง เมตรนะคะ ระเบียงนะคะถือเป็นส่วนหนึ่งของอาคารนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนับเขตนะคะ ก็จะนับอยู่ที่ปลายระเบียงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาคารที่สูงไม่เกิน เก้า เมตรนะคะ ปลายระเบียงต้องอยู่ห่างจากแนวเขตที่ดินไม่น้อยกว่า สอง เมตรเหมือนกันค่ะ สำหรับอาคารที่สูงกว่า เก้า เมตรนะคะ แต่ว่าสูงไม่เกิน ยี่สิบสาม เมตร ปลายระเบียงจะต้องอยู่ห่างจากแนวเขตที่ดินไม่น้อยกว่า สาม เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการวัดแนวเขตระเบียงนะคะ ก็จะเหมือนการเปิดช่องเปิดนั่นเองค่ะ ช่องเปิดประตูช่องแสงนะคะ จะต้องมีพื้นที่ที่เป็นช่องประตูหน้าต่าง และช่องระบายลม รวมกันไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ห้องนั้นๆนะคะ ต้องมีความสูง นับจากท้องวงกบหน้าต่าง วงกบประตู อย่างน้อย สอง เมตรนะคะ ระยะห่างของช่องเปิด หน้าต่าง ช่องแสง ประตูนะคะ ก็จะนับเหมือนที่เรานับขอบเขตระเบียงนั่นเองค่ะ ข้อกำหนดที่สำคัญนะคะ ก็คือบันไดนั่นเองค่ะ บันไดต้องมีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า แปดสิบ เซนนะคะ ชานพักของบันไดและพื้นหน้าบันไดต้องมีความกว้างและความยาวไม่น้อยกว่าความกว้างสุทธิของบันไดค่ะ ลูกตั้งต้องไม่สูงเกิน ยี่สิบ เซนค่ะ ส่วนลูกนอนต้องไม่แคบกว่า ยี่สิบสอง เซนนะคะ บันไดช่วงหนึ่งสูงไม่เกิน สาม เมตรนะคะ ระยะดิ่งของขั้นบันไดหรือชานพักนะคะ ต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งเมตรเก้าสิบ เซนค่ะ สำหรับบันไดเวียนโค้งเกิน เก้าสิบ องศา จะมีชานพักหรือไม่มีก็ได้นะคะ แต่ว่าลูกนอนต้องมีความกว้างเฉลี่ยอย่างน้อย ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ สำหรับอาคารพักอาศัยนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไป จะต้องมีสถาปนิกเซ็นควบคุมเพื่อยื่นประกอบขออนุญาตก่อสร้างด้วยนะคะ